ขอบคุณครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับหลังจากที่ทางด้านประเทศไทยได้ผลิตสุดยอดนักกีฬาตอนนี้เรามีแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกฟุตบอลเรากำลังบูมวอลเลย์บอลเราเป็นสุดยอดของโลกฉะนั้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับจึงเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทางด้านของทางด้าน รัฐบาลในยุคนี้รวมไปถึงกระทรวงศึกษาธิการนั้นบอกว่านี่คือกุญแจสุดสำคัญเราจะสร้างความมั่นคงคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนผ่านกีฬาและก็ล่าสุดนะครับทางครอบครัวกีฬาสามรวมไปถึง Idol กีฬาสุดเทพ ได้ลงไปมอบความสุขให้กับน้องๆที่จังหวัดยะลา ทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรกีฬาสร้างรอยยิ้มได้มากเพียงใด ต้องจัดไปฮะ ครอบครัวกีฬาสามนะครับจัดไปบินตรงไปถึงจังหวัดยะลาเพื่อร่วมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาฤดูร้อนหนึ่งในกิจกรรมดีๆนะครับของโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนใต้ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการที่เปิดโอกาสนะครับให้กับน้องๆห้าจังหวัดชายแดนใต้ได้แข่งกีฬากันในช่วงปิดเทอมนะครับและก็เปิดโอกาสให้นักกีฬาที่มีพรสวรรค์ได้เข้าเรียนและเล่นกีฬาแบบฟรีๆพิธีปิดนี่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีคนมาร่วมงานกันเยอะมากโดยในงานนะครับก็ได้รับเกียรติจากพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานนะครับมอบรางวัลให้กับแชมป์ฟุตบอลแชมป์ฟุตซอลแชมป์ตะกร้อแชมป์วิ่งสามสิบเอ็ดขาแล้วก็แชมป์วอลเลย์บอลนะครับซึ่งช็อตเด็ดในงานนี้นอกจากจะมีสุดยอดโชว์นะครับของห้าจังหวัดรวมไปถึงคอนเสิร์ตยังมีสามซุปตากีฬาที่เดินทางไปร่วมงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆอีกด้วยคุณวิวพงษ์ชนกกันกลับ Miss Thailand World สองพันเก้า นักกีฬาเทควันโดทีมชาติและทูตสหพันธ์เทควันโดคนแรกของโลกหากพูดถึงกีฬาที่ไทยจัดไปได้เสมอก็คือตะกร้อครับหลายคนอาจจะคุ้นกับลีลาการเสิร์ฟของคุณโจ้สืบศักดิ์ผันสืบแต่เขาคนนี้คุณปุ้ยพรชัยเขาแก้วนี่คือซุปตาตัวฟาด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 แบบนี้แหละครับซึ่งทำให้คุณปุ้ยเป็นนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญทองมากที่สุดคนหนึ่งแปดเหรียญทองเอเชียนเกมส์และอีกหกเหรียญทองซีเกมส์และคนนี้ครับฮีโร่อมตะนักชกเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือช็อตเด็ดของคุณสมรักนะฮะในชุดแดงกับวินาทีที่เขาคว้าเหรียญทองเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาสมรักคำสิงห์ และนี่คุณผู้ชมครับคือภาพประทับใจที่กีฬาสร้างความสุขและความสามัคคีผ่านโครงการดีๆต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆพี่น้องชายแดนใต้ทุกคนที่ให้การต้อนรับนักกีฬาและครอบครัวกีฬาสามอย่างสุดอบอุ่นถามกันมาเยอะจริงๆสำหรับทางด้านของเสื้อบอลของช่องสามนะครับซึ่งรายการของเราก็อยากจะจัดไปให้กับทุกคนแต่อยากจะจัดไปแบบได้บุญด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ทางรายการเราจะนำเสื้อฟุตบอลรวมไปถึงของที่ระลึกสุด Exclusive ของทั้งกีฬาไทยและกีฬานอกเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เนปาลทุกรายละเอียดติดตามได้ใน ไอ จี ของรายการของเรานะครับแชมป์ช็อตเด็ดแล้ววันจันทร์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ